โอเคมาครับรถธรรมดาในที่202จากพิษณุโลกไปทางกรุงเทพ <coughs> ผมจะบอกกับ ช่อง รถไฟทับปีว่า คืนนี้พี่ว่างถ่ายหรือเปล่าสลับกันถ่าย นะคืนนี้ผมไม่ว่างนะจะบอกให้ ผมอะอยู่ถ่ายถึง24ชั่วโมงเลยนะผมจะพูดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่า รู้ไหมฝากนะพี่ช่องไฟทับปีฟังนะ ประกอบนะผมเคยเป็นเสมียนรถไฟตั้งแต่ประกอบ นะ พี่อ่ะน่าจะรู้มั่งนะ <coughs> พี่ก็หยุดถ่ายคืนได้ส่วนผมก็หยุด นะ หยุดถ่ายวันอาทิตย์ นะครับ พูดให้รู้เรื่องนะ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้ ผมไม่ถ่ายนะพี่ซ่องรถไฟทับปีพูดให้รู้เรื่องมั่ง อันตั้ม อ้าว4111อ้าว4111ตะกี้ทำอันต้อม4214เลย
โปรดทราบที่นี่สถานีบางมูลนากก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
พี่อ้อ สลับหัว สลับหัวแล้วจ้ะ หัวไม่ดี อ้าว
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนอื่นส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
ไป
ค่ะจากสถานีกลางน้ำไปไหลจะเหลือส่งผู้โดยสารที่สถานีวังจากจึงมีการสถานีคลองปรากฏเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารอย่าใช้บันไดหรือข้อต่อไปห้องโดยสารและเป็นอันตรายต่อท่านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ